สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ Rabbit มาแชร์นะคะ กลับมาเจอกับพี่กระต่ายในคลิปนี้อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เชื่อว่าน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆหลายๆท่านต้องดีใจมากๆแน่เลยที่พี่ต่ายทำคลิปนี้ออกมานะคะ เพราะว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่แบบว่าถูกขอเข้ามาแบบเยอะมาก แล้วก็ตั้งถูกขอเข้ามาตั้งนานแล้ว แล้วพี่ต่ายก็ผัดวันประกันพรุ่งไม่ทำให้สักทีนะคะ แต่ว่าคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเม้าท์มอยเรื่องของครีมกันแดดที่ใช้ดีแล้วก็ราคาถูกราคาน่ารักนะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะ แต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วในนี้ค่ะ พี่ต่ายไม่ได้ใช้แค่แบรนด์เดียวหรือว่าไม่ได้ใช้แค่ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างที่พี่ต่ายใช้อยู่จริงๆนะนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าคลิปนี้จะมีทั้งแบบที่เป็นครีมทาแล้วก็แบบเป็นสเปรย์มีแบบที่สำหรับผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวแรกขอพูดถึงตัวที่พี่ต่ายใช้แล้วรู้สึกว่าชอบที่สุดเลยในบรรดาที่ใช้ณตอนนี้นะคะ น่าจะเป็นตัวนีเวียตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Nivea Sun Protect and White Oil Control Serum นะคะ จะเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเซรั่ม แล้วก็ตัวนี้พี่ต่ายซื้อมาจากที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ปริมาณ ยี่สิบสี่ มิลลิลิตร คือจะบอกว่าใช้ดีมาก แล้วก็ราคาถูกมาก ตัวนี้จะชอบตรงที่ว่าเขาเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู พอถ้าเป็นเนื้อเซรั่มเสร็จแล้วค่ะปุ๊บเวลาที่เราทาครีมบำรุงแล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันซึมเข้าผิวเร็ว แล้วก็ตัวเนี้ยรู้สึกว่าระหว่างวันมันก็ไม่ได้มีความเหนียวเหนอะหนะอะไรนะคะ ก็เลยจะกลายเป็นกันแดดที่ชอบมากแล้วก็ใช้บ่อยมากๆในตอนนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถคนที่ผิวมันก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะตัวนี้จะเป็น oil control ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างพี่ต่ายเนี่ยเป็นคนที่ผิวหน้ามัน ผิวหน้าแพ้ง่าย แล้วก็ผิวหน้า เป็นสิวง่ายนะคะ จะบอกว่าใช้ตัวนี้ไม่ได้มีอาการแพ้ระคายเคือง หรือว่าไม่ได้มีความเหนียวเหนอะหนะอะไร จะบอกเลยว่าใช้ดีจริงๆตัวนี้นะคะอ่ะตัวต่อไปก่อนที่พี่ต่ายจะมาใช้ตัวนี้นะคะ พี่ต่ายใช้ตัวนี้อยู่นั่นก็คือเป็นแบรนด์ที่มาจาก เค เอ นะคะ จะบอกว่าตัวนี้จะเป็น KA UV Whitening นะคะ จะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Oil Free นะคะ ก็คือผิวมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาเจอตัวนี้ พี่กระต่ายก็ใช้ตัวนี้อยู่นะคะ เพราะว่าหนึ่งคือมันหาซื้อง่ายสองแล้วก็คือราคามันไม่แพง แล้วก็มันมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็มันไม่ได้มีความเหนียวเหนอะอะไรมากมายนะคะ ระหว่างวันนะคะปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อครีม เขาจะเป็นครีมสีขาวข้นๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้มันจะซึมยากกว่าตัวของนีเวียหน่อยนะคะ เพราะด้วยความที่เขาเป็นเนื้อครีมเนาะ แต่ว่าพอทาไปสักพักหนึ่งค่ะ มันก็จะเซ็ตตัว มันก็จะค่อยๆซึมไปนะคะ แต่ว่าจะใช้เวลาซึมนานกว่าตัวนีเวียนะคะ ถ้าสมมติว่าช่วงไหนนีเวียหมดก็จะมาใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ สามารถใช้ทดแทนกันได้นะคะ แต่ก็ยังชอบตัวนี้มากกว่านะคะ แล้วก็อ๋อตัวนี้นะคะพี่ต่ายซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เหมือนกันนะคะ ราคาประมาณร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะคะ ราคาไม่แพง ปริมาณเขาจะอยู่ที่ สิบห้า กรัมนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้จะเป็นจากแบรนด์นีเวียนะคะ ตัวนี้จะไม่เชิงว่าชอบนะคะ แต่ว่าด้วยความที่อยากจะรู้อยากจะลอง เพราะด้วยความที่เห็นเขาจะเป็นแบบจะเป็นเหมือนเป็นกันแดดที่เป็นในรูปแบบของน้ำน้ำนมอะค่ะ เนี่ย ต้องเขย่าก่อนแล้วค่อยเอามาใช้นะคะ แต่พอพี่ต่ายมาลองใช้จริงๆรู้สึกว่าระหว่างวันหน้าเหนียวมาก ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเท่าไหร่ แต่ว่าอยากจะเอามารีวิวในคลิปนี้ด้วยเผื่อจะให้เป็นทางเลือกสำหรับท่านอื่นนะคะ พี่ต่ายว่ามองว่าถ้าผิวหน้าถ้าผิวหน้าแห้งอาจจะใช้ได้ใช้ดีนะคะ แต่ว่าด้วยความที่พี่ต่ายเป็นคนผิวหน้ามันแล้วแบบ ใช้ระหว่างวันตัวนี้จะเยิ้มเลย แล้วรู้สึกว่ามันมันมันเหนอะไปหมดเลย ตัวนี้มันจะเป็นหยดหยดน้ำแบบนี้ จะเป็นน้ำนมแบบนี้เลยนะคะ ทาไปสักพักหนึ่งมันจะซึมเร็วนะ แต่ว่าระหว่างวันหน้ามันจะมันจะเยิ้มมาก ตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะพี่กระต่ายก็ซื้อมาจากโลตัสหน้าบ้านนะคะ ประมาณร้อยต้นๆนะคะร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบบาทราคาประมาณนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากลองก็สามารถซื้อมาได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่พี่ต่ายใช้ผิวหน้า แล้วมันมันมันเยอะพี่ต่ายก็เลยจะเอาปรับด้วยความที่มันยังมีอยู่ใช่ไหมพี่ต่ายก็จะเอาปรับมาใช้ที่ผิวตัวแทนนะคะ ระหว่างวันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำนมนะอ่ะตัวต่อไปก็ยังเป็นกันแดดสำหรับผิวหน้า แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของสเปรย์นะคะ จะบอกว่าตัวนี้ชอบมาก ชอบมากจริงๆ เพราะว่ามันจะเป็นสเปรย์ที่เป็นกันแดดสเปรย์ที่ใช้ฉีดหน้านะคะ เอส พี เอฟ เขาจะอยู่ที่ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเหมือนกันนะคะ จะเป็นจากแบรนด์เดอร์มานะคะ จริงๆแล้วแบรนด์นี้เขาจะเป็นแบรนด์ที่เป็นบริษัทใหญ่ๆที่รับผลิตครีม แล้วตัวนี้เพื่อนหิ้วมาให้ หิ้วมาให้ได้ในราคา เจ็ดร้อย หิ้วมาให้ลองใช้แล้วเรารู้สึกว่าพอใช้เสร็จแล้วเฮ้ยชอบมาก ฝากเพื่อนซื้อตลอด เพราะว่าหนึ่งที่จุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือว่าเขาจะเป็นสเปรย์ฉีดทับเมคอัพได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ต่ายทาให้ดูต้องเขย่าก่อนใช้ แล้วก็ถ้าเราแต่งหน้าแต่งอะไรแบบนี้เสร็จใช่ไหมคะ ระหว่างวันถ้าอยากจะบล็อกผิวหน้าจากแสงแดดอีกทีนึงนะคะ เราสามารถฉีดได้เลย สักพักหนึ่งให้มันเซ็ตตัวเข้าไปนะคะ ตัวนี้มันบางเบามากจนรู้สึกว่าเฮ้ยได้ฉีดหรือเปล่าวะ แต่จริงๆมันฉีดนะคะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะฉีดให้ดู เนี่ยถ้าฉีดจี้ๆแบบเนี้ย เห็นไหม ถ้าฉีดจี้ๆแบบนี้จะเป็นกันแดดออกมาเลย แต่ด้วยความที่ตอนฉีดรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันเหมือนไม่ได้ฉีดอะ คือมันบางมันเบามาก แล้วมันไม่มีความเหนียวเหนอะหนะอะไรนะคะ หลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วเรายังรู้สึกเลยว่าเหมือนมันจะมีอะไรอะมาเคลือบหน้าเราอยู่ แต่ว่าเคลือบในขณะที่ไม่ได้ปิดไม่ได้ปกปิดเมคอัพนะ ตาแก้มปากก็ยังอยู่นะคะ คือแบบเฮ้ยมันดีมากตัวนี้ชอบมาก คือแบบว่านึกออกไหมเหมือนระหว่างวันถ้าสมมติว่าเฮ้ยแดดมันแดดมันแรงมากแดดมันร้อนมากแล้วเราอยากจะทากันแดดเพิ่มแบบเนี้ยเฮ้ยเราต้องไปแต่งหน้าเราต้องลบหน้าล้างหน้าแต่งหน้าใหม่หรือเปล่าไม่ต้องค่ะ คือไม่ต้อง ถ้าสมมติว่าที่หน้ามีเหงื่อแค่เอากระดาษทิชชู่เนี่ยซับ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 เหงื่อออกหรือว่าซับความมันออกนะคะ จากนั้นก็ใช้ตัวนี้ฉีดทับได้เลยนะคะ จะเป็นตัวที่พี่ต่ายชอบมากๆจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่อยากจะได้นะคะ ก็ แล้วหาซื้อไม่ได้นะคะ ก็ลองติดต่อพี่ต่ายเข้ามาได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจเยอะพี่ต่ายอาจจะรับมาขายเองนะคะ แต่ว่าอาจจะขอบวกกำไรนิดหน่อยจริงๆนะคะ ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่ต่ายให้ ไลน์ ไอ ดี ทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยนอกจากใช้ผิวหน้าพี่ต่ายจะใช้ผิวกายด้วยเหมือนกัน ระหว่างวันถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยแดดมันร้อนว่ะต้องหากันแดดมา save อีกทีนึง แต่ถ้าเราไปใช้ในรูปแบบของที่เป็นเนื้อครีมแบบนี้ทาระหว่างวันที่มันร้อนมากๆอะค่ะ มันจะรู้สึกเหนียวเหนอะมาก เพราะฉะนั้นพี่ต่ายก็จะใช้เป็นสเปรย์เหมือนกัน ก็จะฉีดฉีดไปที่แขนที่ขาที่คอก็จะฉีดเหมือนกันเลยนะคะอ่ะตัวต่อไปเป็นในรูปแบบของครีมกันแดดสำหรับผิวกายบ้างนะคะ ครีมกันแดดสำหรับผิวกายพี่ต่ายใช้อยู่สองแบรนด์ก็คือจะมีของนีเวียกับของ Banana Boat นะคะ Banana Boat พี่ต่ายจะชอบแบบที่เป็นสเปรย์มากกว่านะคะ แต่ว่ามันหมดแล้ว แล้วเราเพิ่งไปซื้อตัวนี้มาใหม่ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้หมดแล้ว แล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ จะเป็นนีเวียเหมือนกันนะคะ ขวดสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตร Protect Refresh คือจะเป็นสูตรที่แบบเย็นๆ เหมือนเวลาที่ทาไปที่ผิวอะค่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู เหมือนเวลาที่ทาไปที่ผิวสักพักนึงรอให้มันเซ็ตตัวค่ะ แต่ว่าทันทีที่ทามันจะรู้สึกแบบ มันจะรู้สึกแบบเย็นๆ เย็นๆ สบายผิวนะคะ เพราะด้วยความที่ตอนนี้อากาศที่บ้านเรามันร้อนมาก เพราะฉะนั้นพอมีอะไรเย็นๆมากระทบผิวมันจะรู้สึกแบบ สดชื่น มันจะรู้สึกแบบคูลนะคะ ตัวนี้พี่ต่ายได้ตอนที่มันมีโปรโมชั่นพอดีจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โลตัสจัดโปรโมชั่นเหลือ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ดิฉันก็ต้องรีบสอยมานะคะ เพราะด้วยความที่อาทิตย์หน้าพี่ต่ายต้องไปเที่ยวที่สมุยนะคะ กันแดดเป็นอะไรที่จำเป็นมาก แล้วขวดนี้มันขวดเล็กๆ คือขวดแบบพกพาง่ายนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยว่ากันแดดเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะคะ ต่อให้เราจะแบบว่าทาครีมบำรุงอย่างดี แล้วก็หรือว่าขัดตัวขัดผิว แต่ถ้าเราไม่ทากันแดดนะคะ พี่ต่ายบอกเลยว่าการทาครีมบำรุงหรือว่าการกินดีอยู่ดีไม่มีประโยชน์ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทากันแดดนะคะ เป็นอะไรที่จำเป็นจริงๆนะคะ ก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังมองหากันแดดอยู่นะคะ แล้วก็แล้วก็ราคาแบบราคาไม่แพงแต่ว่าใช้ดีนะคะ พี่ต่ายแนะนำในไอเทมในคลิปนี้เลยนะคะ ใช้ดีจริงๆ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ และถ้าเพื่อนๆใช้ตัวไหนอยู่นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ เหมือนแชร์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รู้ด้วยนะคะ ว่าตัวไหนใช้ดีไม่ดียังไงนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปของพี่กระต่ายก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงนี้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็แล้วก็อยากให้พี่กระต่ายทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ถ้าพี่ต่ายทำได้พี่กระต่ายจะรีบทำคลิปให้ทุกคนเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ